คุณคะ
อะไร
คุณไม่ได้จ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จะไม่ได้จ่ายแล้วฉันจ่ายคุณไปแล้วเมื่อกี้ไง แป๊บนะคะ
ค่ะ
นี่ไง เนี่ยฉันจ่ายแล้ว
เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงนะคะคุณคะ
จะมาดูอะไรล่ะโอ้ฉันบอกว่าฉันจ่ายแล้วไง
ขอดูหน่อยค่ะคุณคะ
อร่อยจังเลย เนี่ยเก็บตังค์
อ๋อครับครับแป๊บนึงลูกก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึง น้องน้อง เก็บตังค์ให้เฮียหน่อยทั้งแก๊ปทั้งฟู้ดแพนด้าโอ้ยออเดอร์เข้ามาเยอะเลยนะไม่ทันแล้วเนี่ย
อะไรนะเฮีย
เก็บตังค์ให้เฮียหน่อยตัวนู้นน่ะ
อ๋อลูกค้าโต๊ะนั้นเหรอคะ
เฮียทำ ก๋วยเตี๋ยวอยู่
เท่าไหร่จ๊ะ
อ่ามีน้ำแก้วหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทค่ะ
พร้อมเพย์ได้ไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ สแกนได้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮีย
ไป
ข้อความเงินเข้าหรือยัง
เอาแล้วเอาแล้ว เร็วช่วยลูกก๋วยเตี๋ยวหน่อยเร็ว
โอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เฮีย
ไหนเช็คยอดเงินหน่อยไหม
โอ้ทอดกากหมูทิ้งไว้เดี๋ยวมันไหม้
เออเออ
มันดังแล้วเดี๋ยวมันก็เข้าแล้วแหละเฮีย
โอเค รีบไปรีบไปรีบไป
พี่คะเก็บตังค์หน่อยค่ะ พี่คะเก็บตังค์หน่อยค่ะ
ครับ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  เอาน้องน้องเร็วเก็บตังค์เฮียก่อนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเฮียเดี๋ยวไปแล้วค่ะ เก็บตังค์ใช่ไหมคะ
เก็บตังค์ค่ะ
พร้อมเพย์เปล่าคะ
พร้อมเพย์ค่ะ
นี่ค่ะสแกนได้เลยนะคะ
แป๊บนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอนแล้วนะคะ
เฮีย
ไป
ข้อความเงินเข้ายัง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขอบคุณมากค่ะวันหลังมาทานใหม่นะคะ
ค่ะ
เฮีย
ไป
ไปทอดกากหมูก่อนนะเดี๋ยวมันจะไหม้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิถ้าโอนเงินทั้งวันยังไม่ได้เช็คยอดเงินเลยเข้าไม่เข้าไม่รู้เนี่ย
ก็ message มันดังตุ้งติงตุ้งติงมันก็เข้าแล้วแหละเฮีย
ก็เข้าก็จริงอ่ะต้อง
เดี๋ยวกากหมูจะไหม้
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมันเข้าก็จริงอ่ะต้องเช็คอยู่
ไม่ใช่คนก็เข้าอยู่แล้วแหละเฮีย
ดูดิ เอานี่ใครโอนมาบาทเดียวอะฮะ รายเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวดูดิดิสลิป
เนี่ย
เออไม่ใช่ใช่ไหนเดี๋ยวดูดิเฮียเดี๋ยวเปิด
ใช่แล้ว นี่บาทเดียวไปไปตามมา
คนล่าสุดเมื่อกี้ใช่ไหม
คนล่าสุดอะไปไปไปเลยรีบไปตามมาเร็วไป ไปสิ
คุณคะคุณคะคุณเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คุณคะคุณคะ คุณคะ
อะไร
คุณไม่ได้จ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จะไม่ได้จ่ายเลยฉันจ่ายคุณไปแล้วเมื่อกี้ไง
เมื่อกี้คุณจ่ายกี่บาทคะ
ก็ห้าสิบบาทไง
ค่าก๋วยเตี๋ยวหกสิบนะคะคุณ
เอาหกสิบเออก็หกสิบบาทไง
สรุปคุณโอนกี่บาทคะเมื่อกี้ค่ะ
ก็หกสิบบาทก็เมื่อกี้ข้อความเข้าแล้วไม่ใช่หรอคุณ
งั้นขอดูสลิปที่โอนหน่อยได้ไหมคะ
จะมาดูอะไรเรามันไม่มีหรอก
มีสิคะ
ฉันไม่ได้เซฟไว้
ปกติมันจะมีในแกลเลอรี่อะค่ะคุณคะขอดูหน่อยนะคะถ้าคุณจ่ายแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะกลับไปที่ร้านค่ะ ขอดูแค่นิดเดียวเองนะคะ
โอ้ยคุณจะมาเซาซีเอาอะไรเนี่ยฉันบอกว่ามันไม่มีในนี้ไง
ถ้าคุณไม่ให้ดูอ่ะ ก็แสดงว่าคุณอ่ะจ่ายเงินไม่ครบนะคะ
โอ้ย มาดูหลักฐานใช่ไหม นี่ไง เนี่ยฉันจ่ายแล้ว
เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงนะคะคุณคะ
จะมาดูอะไรล่ะโอ้ฉันบอกว่าฉันจ่ายแล้วไงโอ้ย
ขอดูหน่อยค่ะคุณคะ
โอ้ยแป๊บนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ โอนแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะวันหลังมาทานใหม่นะคะ
ค่ะ จ่ายแล้วไงนั่นไง
อันนี้มันบาทเดียวนะคะคุณ ยอดมันก็เข้าบาทเดียวค่ะคุณ
อ้าว บาทเดียวเหรอ
คุณคะจะมาโกงอะไรกับค่าก๋วยเตี๋ยวหกสิบบาทนะคะคุณ จ่ายมาเถอะค่ะคุณจ่ายมาดีๆอายเขานะคะ
ฉันไม่ได้ว่าฉันจะโกงซะหน่อยฉันว่าจะโอนให้เธอแต่ว่ามันกดผิด อุ้ย แค่นี้ก็มา ซีเรียสเอาเอาไป
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยไม่ได้กินฟรีเลย
เอาไปไงฮะได้ไหมตา
หกสิบบาทเฮีย
เห็นไหม ทีหน้าที่หลังต้องเช็คให้ดีเข้าใจไหม
ค่ะเฮีย
นี่ไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดตามไม่ทันอะไรไงเนี่ยขาดทุนนี่เราวันเนี้ยจะหักเงินเดือนเลยบอกให้
คนสมัยนี้ขี้โกงจริงเนาะเฮียเนาะ
เออโกงไม่พอเราเองนั่นนะไม่รอบคอบ นี่จะหักเงินเดือนนั่นน่ะเช็คดูอีก กี่รายไม่รู้เนี่ย
หักเงินเดือนได้ไงเป็นเมียเฮียนะ
เมียเราเลยเนี่ยเรารู้ว่าคนใช้